พี่น้องคะ <laughs> เมื่อเช้านี้หาอยู่ป่าใกล้ๆบ้าน ตอนนี้มานาแล้วนะคะ พี่น้องมาเลาะเล่นอยู่นา มาเจอเห็ดละโงกบานนะคะ มาดูบานแค่ไหน <laughs> โอ้ยเสียดายขนาด ถ้ามาตอนเช้าเลยที่นี่นะจะได้พอดีเลยนะคะ มาดูค่ะ บานแบบนี้ก็จะได้แต่ ก้านมาแล้วพี่น้องเอ้ย ป้า บานคักบานแน่ เอาไปนึ่ง ได้ก้านมัน ตัดตีนมันไว้ทำสปอร์ เอาตีนมันไปนึ่ง อันนี้ก็โอ้ยละโงกขาวบานแล้ว เสียดายนะพี่น้อง พะนะ ขั้นมาแต่เช้าก็สิ พอดีอยู่ นี่ดอกหนึ่งละโงกขาว บานฉ่ำ โอ้เห็นบ่ บานฉ่ำๆเลย โอ้ อันนี้ก็ฝูงนึ่งบานแล้วโอ้ย บาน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  สองดอก สามมื้อนี้คือเจอแต่ดอกบานๆที่น้อพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ตุ่มๆก็โอ้ยคักขนาดแล้วนี่หกดอก มัวแต่ไปหาป่าใกล้ๆบ้าน เนี่ยดอกที่สี่ หันบอกตีนขาดซ้ำหันนะ ไว้เป็นสโปเซอร์ มันก็แซบน้ำตีนมันนี่แล้วก้านมันนี่แล้วเห็ดละโงก แบบนี้จังคือแม่เนาะ เนี่ย แบบนี้จังคือ แบบนี้ก็คืออยู่นี่ อ่าไม่ยังอันนี้พี่น้อง นะ นี่น้อย เจ้าปัญญา แบบนี้ก็คือจะ นี่ คือขนาดแบบนี้ นี่ พี่น้องครับ พี่น้องเอ้ยเห็ดงูเห็ดดินหน้าหน้าวัว งามงาม พอดีคำ เอาอยู่บ่เห็ดอันนี้ เบิ่งก็เด้อ อุ้ย สามดอก ควัดบาทเดียวอันนี้ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอาได้ดอกเดียวพี่น้อง นี่เห็ดดิน หน้าวัวสามดอก แดงๆนี่คืออะไร แดงๆนี่คือน่ารัก
เพิ่นมาหาไม่หาได้ซ้ำได้สามดอกนี่
น้ำหมากน้อยนี่
นี่น้ำมัน
แข็งแรงนี่เอา ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดอกหน้าจะให้ปาด
ขนาดไหนนะ
แบบนี้แม่นี่อ่ะ
เดี๋ยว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 เออ
อ่ะจิ้มเลยอ่ะอ่ะ
ลุงก็จิ้มยายจิ้มเป็นหลัก
เดี๋ยว เออเอออ่ะเดี๋ยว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 
ลุงก็จิ้มเออจิ้มข้างล่างยายจิ้มข้างล่างยายเออ
อืมจิ้มช่วยกัน
เออ
อยู่ลึกนะ
ลึกรากมันลึก
อู้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวครับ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  เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวยายจิ้มให้ก่อน ลึกมากรุ่นนี้
อืม
อยู่ในป่าหญ้าด้วยโอ้โหจิ้มยากนะ สงสัยได้แต่ดอก
เออ
เดี๋ยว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  นี่นี่เอาเท้ามันด้วยลูก
เราเป็นแล้วเราเป็นแล้ว
อ้าว
มาจับเลย
ได้เลย
ค่อย
วีนไหม
ว้า
ๆหักขนาดยังหักอามาใส่นี่
ย
มันนะ
อ่า
ครับเอาไว้ให้เกิดใหม่นี่ดอกนี้อ่ะบานแล้วโอ้ยเหมือนเสื้อกุมเลย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาเดี๋ยว เอามาใส่มา
เอาไปแยกไปแยกให้คุณตาดอกบานๆนี่
เออครับมาอีกดอกหนึ่งมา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 นี่
อืม
นี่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 
เยอะกว่าตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายดูก่อนนะเออกุมนั้นได้เยอะกว่าตาบ่
เดี๋ยวกุ้ม
อ๋อมันมันขึ้นยากลูกมันขึ้นยากดอกนี้
ทำไมอ่ะ
โอ้มันอยู่ในมันอยู่ในหญ้าแล้วลึกต้นมันลึกมากเลยดูดิ จะคาก่อหญ้าโอ้ย
เกาะหญ้าทำไม
เอายาก
ตาจิ้มมันคาดตลอดเพราะว่า
เอายากเอายากอืม
มันออกทำไมอ่ะฝนตกเคย
มันไม่ได้ออกเลยนะนี่
มันเป็นอะไรอ่ะ
ก่อหญ้าลูก
หญ้ามันพาออก
อืม อืม สงสัยไม่ได้โคนมาแล้วตัวนี้ หินก้อนใหญ่ด้วยโอ้ ดูสิ
ค่ะ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อโอ้ยไม่ได้ตาเอ้ยได้แต่ก้านมัน
ยายมาดูปวก
อืมเพื่อสิได้ตัวนี้ เพื่ออยู่ในกอหญ้า
ยายตัวยายมาดู
มันเป็นหินมันเอายาก โอ้จะไม่เพิ่นน้อยน้อย
ยายมีกุมยา
มีกลุ่มล่ะ ไปหาสิ ทิ้งไว้ไหน
ไว้ไหนอ่ะ
โอ้ย น้อยขักน้อยแน่ เห็ดดิน
ยายเดี๋ยวผมขอเก็บ
โอ้ยบานแล้ว
ผมอยากเก็บเอง
มันบานแล้วลูก โอ้ ดอกนี้ใช้ได้
แถวโพนเจ้าน่ะเห็ดแดงน่ะ
จ้า
เมื่อกี้กลุ่มก็เห็ดมันเยอะเนาะเด็กเนาะกลุ่มเนาะเห็ดแดงเราไม่สนเลยเนาะ
เห็ดแดงสวย <laughs> เนนน้อยจ้ะ สองดอก เนนน้อยมีแต่เนนน้อยวันนี้ ละโงกขาบ่ได้ตีนเพิ่นซ้ำ อันนี้เพิ่นบานปะแล้ว บานแล้ว เอายาก เกิดในกอหญ้า เอาบาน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 เทะเลอ บานเทอเรอเลย นี่ก็บาน
เจ้าเสียงว่า
พี่น้องเอ้ยบัดสีได้ <laughs> มาได้อยู่หน้าเถียงเจ้าของเดี๋ยวเออเอา
เจ้าเสียงว่า หน้าเทียงนี่แหละ
เออโอ้ย
นี่เฮ็ดอันนั้นตาได้อยู่นี่ทีม
<laughs>
เฮ็ดไอ้แข็งๆเจ้าน่ะตูมน่ะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
มันเพิ่งบานพอสิบนาทีนี่ในทีมเนี่ย
เออ ตอนตามมาไม่เห็นเหรอ
ฮะ
ตอนตามมาตอนเช้าน่ะไม่เห็นเหรอ
นี่นี่
บานพี่น้องเอ้ย
นี่นี่มันมันเจ้าไม่เห็นตาจะไม่มองมันเห็นมันขนาดหาเก็บเห็ดอยู่ทันไหน
<laughs>
จะนักขี่รถกายไปจากคนในรอบนี่ฮัน
สี่ดอก โอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์กายมาจอดเทียงก็บ่ได้เห็นเนาะคุณลังคนก็ได้เนาะ มันอยู่ลึกมากเลยอ่ะ โอ้ย อยู่ลึกขนาดพี่น้องเลย อยู่ในหินแห่อีกต่างหาก อันนี้เห็ดละโงกอยู่นาเจ้าของเลยพี่น้อง ส่วนมากมันจะเป็นเห็ดละโงกเหลือง โอ้ย บ่เห็นตอนเพิ่นตูมเนาะ ยังสะอันนี้พี่น้อง อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ไข่เป็ด ไข่เป็ด ขึ้นในโคน โคนต้นไม้เอายากขนาดเลย ไข่เป็ด หน้าเทียงนี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ได้อีกสองไข่ ไข่งามๆ วันนี้เห็ดละโงกล้วนๆเด้อ เอาอยู่ที่นาโคกของตัวเอง ไข่เป็ด ไข่เป็ด ไข่เป็ดพี่น้อง อีกไข่หนึ่งพี่น้องนี่ ปกไว้ก่อน มันยังน้อยอยู่ มือแรงน่ะสิบาน เอ้า มือแรงจังเอา อันนี้ก็เห็ดดินหน้าวัว พี่น้องเบิ่งตีนเพิ่นปาด งามเอา หาเห็ดหน้าเจ้าของเนี่ยพี่น้อง
มีเห็ดน้ำหมากเลยเมื่อกี้หน่อย
จ้า
นั่นน้ำหมากตูมนะ
เออ
เอาดูให้น้ำหมากเห็ดหนังวัว
เอาเอาไว้นะป้าดดอกนี่พี่น้อง เห็ดดิน
ขนาดเจ้าหาแล้วเจ้าหาอยู่ได้อยู่
หน้าวัว เห็ดหน้างัวน้อย งามขนาด
โอ้น้อยมันก็งามแล้ว
ดอกแดงแดงงามงาม บานปะกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ในโกหญ้าเอาหญ้าหญ้า โอ้บานปะกันแล้ว นี่ก็บานแล้วเหมือนกัน ทำไมไม่รอกันเลยเนาะ บานแล้ว แบบนี้ก็จังพอ คุยกันได้ สำนี้ก็พอรับกันได้อยู่ บานแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ามาแต่เช้ากว่านี้ก็สิคักอยู่ดอก เห็ดดินบ่ เนี่ยพี่น้อง เก็บเห็ดอยู่นาเจ้าของทั้งบานทั้งตูม เต็มกระตาน้อยแล้ว เนี่ยตูมๆแบบนี้แหม โอ้ยบ่ได้ตีนเพิ่นซ้ำ สองดอกจุ่มปุ้ย แบบนี้แม่ อย่าบานปะกันแม่เออสำนี่พอดีงาม ย่างลบไปลบมาพี่น้องเอ้ย ย่างลบไปลบมา คันเห็นอีกดอกหนึ่งคันเห็นก่อนนี่ก็สิบบานปานนี้ ใกล้สิบานแล้ว ย่างลบไปลบมาก็เห็นอีกดอกหนึ่ง เอาอยู่บ่ เพิ่นงามเด้ นี่เพิ่นงามงาม อุ้ย อันนี้เปื่อยแล้วบ่เอา นี่หน้าเถียงเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็ดดินตรงนี้นะ เห็ดดิน เห็ดดินก็เอาไปนึ่ง แซบคือกันนี่ดอกบักใหญ่ ดินหน้าวัว งาม ดอกในแห้งงามพี่น้อง เนี่ยโอ้โหสมบูรณ์มากเลย ดอกนี้บานแต่แข็งแรงเด้อเนี่ย เนี่ย ไม่ยั้งสานี่พี่น้อง แม่นอยู่บ่ตา
ให้เพื่อนหา
โอ้ยอันนี้เปื่อย
เหลือนี้ก็ กำลังดี
โอ้ตัวนี้สวย
กำลังดี
ตัดเอาตีนเพื่อนเลย ให้เพื่อนเป็นเชื้ออยู่นี่โอ้สวย หน้าวัวเอาบ่ แข็งอยู่ดิ
เอา
โอ้แข็งแรงนะ
เสียงมันเตือนก็แข็งขึ้นเลย
<laughs> สวดกระตาน้อย
ครับ อาบน้ำแล้วนะ
อ๋อดอกนี่งามงาม
เราหิวข้าวกินข้าวทั้งหลาย
อืม โหเบิ่งขาเพื่อนนี่
อืมงามเลย
อืม นี่โอ้งามขนาดเลย
นะ คืนนะส้มครับ
เอาเฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิง สองดอก
อันนี้นะอันนี้นะให้กลุ่ม
ครับ
ให้กลุ่มจิ้มเอา
ให้คนจิ้มหนึ่งดอกยาย่
นี เห็ดเผิง อ่ะ
โอ้สวยงามด้วยนี่
ขอหน่อยขอหน่อย
อ่ะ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 เอาเลยเอาเลย
แข็งแข็งปกเลยเนาะ
ขอมีดหน่อยขอมีด
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตรงนี้ไหนครับอีก
อ่ะเดี๋ยวนะ
ขอมีดหน่อย
เดี๋ยวยายเอาโคนมันนี่ไงเอาโคนมันเลยลูกอ่ะ
เราจิ้มเป็นอยู่ไหน
จิ้มจิ้มตรงนี้ลูกนี่จิ้มแบบนี้อ่ะ จิ้มเลย
เรียบร้อย ต่อไป
เรียบร้อย
หายาแล้ว
เอา
มา
ไม่ดีนะ
เรา
ไม่มีดินลูกอ่ะโอเค
ได้อยู่
เดี๋ยว
เต็มกระตา
มามาโอ้โหหาเห็ดในนาตัวเองได้เต็มกระตาน้อยเลย
ครับ เขาก็เล่น
หาเห็ดนาเจ้าของพี่น้องเอ้ย
เขาก็เล่น
ซุ้มบานๆอันนี้โอ้จะไปทำสปอร์
ครับ
เนี่ยได้ได้จำนวนหนึ่งประมาณเนี้ย
นี่ มันได้ไหมนี่โน่นี่เขาบอกว่า เขาบอกได้ไหมโน่
นึ่ง จะไปนึ่งวันนี้จะนึ่งนะคะ
จากแล้วก็เขาก็เลยบอกว่า
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้
ได้ครับได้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 แต่แล้วเขาก็เอา
อ